นึ่งไก่ครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ออกไปหากินเด้อครับ อืม นี่อยู่บ้านครับ พักผ่อน นึ่งไก่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับ กำลังร้อนครับผม เดี๋ยวผมสิเอาหม้อน้ำใส่ หม้อน้ำเตรียมเอาไว้ล่ะ ครับ พักไว้ เราจั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิเปื่อยบ่ ไก่นี่ก็เป็นไก่ ไก่โอกเด้อพี่น้อง ไก่ตัวผู้ ไก่ สิบสองเดือนครับ ขวบหนึ่งพอดี <laughs> จั่งมาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ตอนต่อไปครับพี่น้อง เพิ่มความหอม นี่ครับ ออกหอนคอเลย ใส่ผักอีตู่ไทย ฆ่าโควิดครับพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปครับ ดาดคอจักน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ คนครับ โคเล่โคเล่เข้ากัน
บ่ถือกล่องเลย เออถือแล้ว
เปื่อยแล้วครับ ละ ผู้เฒ่ากินนำ บ่คาแข้วแท้แน่นอนครับนี่ รุ่นนี้ เตะซ้าย เตะขวา เตะเข้าโกลงคอ <laughs> บ่หยาบครับ เปื่อยเบิดล่ะ อืม
ผมสิล่ะ
ยอดครับ โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟ ครับ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ